4 ราศีดวงพลิกจากร้ายเป็นดี บุญพาวาสนาส่ง โชคลาภเข้าหา ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีดวงพลิกจากร้ายเป็นดี โชคดีเข้าข้าง จะคิดจะทำอะไรก็ดีไปหมด มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น การงานโดดเด่นเจิดจ้า กราฟดวงการเงินพุ่งทะลุเพดาน ได้แก่ ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม ชาวราศีเมษ การงาน ดวงการงานอยู่ในเกณฑ์ขาขึ้น คุณจะกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง ความโดดเด่นเจิดจ้าเล่นทำเอาคนรอบข้าง หันมองคอแทบเคล็ด การเงิน ช่วงนี้ดวงขึ้น กราฟดวงการเงินพุ่งทะลุเพดาน ชาวราศีเมษจะสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้เรื่อยๆ ลำพังแค่สองมือก็นับกันไม่หวัดไม่ไหวแล้ว ความรักคนมีคู่ คนรักคอยช่วยเหลือคุณหลายๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานหรือเรื่องในบ้าน ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ชาวราศีตุลการงาน ช่วงนี้ดวงการงานมีเกณฑ์เจริญก้าวหน้าอย่างยิ่ง โอกาสดีๆเวียนเข้ามาในชีวิตอีกครั้ง หากอยากทำอะไรก็ต้องรีบๆลงมือทำ เพราะโอกาสมารออยู่ตรงหน้าแล้ว การเงินคุณจะสามารถหาเงินหาทองได้มากมาย โดยเฉพาะรายได้ที่ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรง มีโอกาสได้มากเกินความคาดหมาย ความรักคนมีคู่ คอยช่วยเหลือและส่งเสริมกันและกันให้เจริญก้าวหน้า ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร การงาน บุญพาวาสนาส่ง ในช่วงนี้ดวงดี จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต แถมยังมีผู้ใหญ่หรือคนใกล้ตัวคอยช่วยเหลือเกื้อกูลให้ก้าวหน้าอีกต่างหาก การเงินรายได้ดีมาก แต่จะหมดเงินส่วนใหญ่ไปกับเรื่องบ้าน รถ หรือความเป็นอยู่ของครอบครัวเป็นหลัก ความรักคนมีคู่ ในใจยังมีกันและกันเสมอ แม้ว่านานเท่าไหร่ก็ไม่เปลี่ยนแปลง ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคม ชาวราศีกุม การงาน ดวงชะตาดีเลิศ โชคดีเข้าข้าง จะคิดจะทำอะไรก็ดีไปหมด ในช่วงนี้การงานเจริญก้าวหน้า มีโอกาสได้เลื่อนขั้น งานที่รับผิดชอบจะสำเร็จได้ด้วยดี การเงิน ช่วงนี้การเงินโชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หากทำบุญไว้มากก็ไม่แน่ว่าอาจจะพลิกฐานะจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีได้ในไม่ช้า ความรัก คนมีคู่ ความรักความผูกพันมีให้กันเกินร้อยแน่นอน หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ